ไอ้บอย
นี่อย่างอีก
หนูนี่จะกินลาบลูกชิ้น
ลาบลูกชิ้น
แม่นบ่ได้กินมาหลายเดือนแล้วไหมเป็นซ่องอยากกิน
โอ้ยถือมาขนาดนี้ก็ต้องได้เฮ็ดแล้วล่ะ
นี่มีทั้งลูกชิ้นแล้วก็ผักต่างๆ
โอเคไปไปเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดกันเลย
เธอมีใครหลายคนหมายปอง
นี่โอ้
ฉันเองก็ยังคอยมอง
หอมปี
แต่ไม่กล้าเหมือนเดิมจะทำฉันได้ ถ้าหากครั้งนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วก็จะรู้รักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
มาพี่น้องมาลาบลูกชิ้นตามใจหนูนิดอีกแล้วนะ
เย้
นี่กล้องเขา
ซิมซิมซิมพี่น้องบ่ถ่ายยังแล้ว
ชิมเบิ้ง เอาเอาเนี่ยอันนี้ข้าวเหนียวห้องห้องมันดีแสบท้อง
อืม
เป็นไง รสชาติจิตจานดีป่ะ
อุ้ย จัดจ้านมาก
อืมพี่น้องมึงมันจะพริก อืม ครับ เอาพี่น้องมา จัดจานนะ
เผ็ดครับพี่น้อง อืม
อืมกินไปเลยลูก อืม
อืม
กินไปเลย อืมข้าวเหนียวละ อืมกินไปปะ เอานี่เอานี่หน่อยเอานี่นี่ คือเปื้อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวกินเขา อู้ เผ็ดครับ ห่อน
เอาเอาเอา
โอ้ยมากวาดผมไม่น้อง
มันสิโดดแล้ว
อืม ได้โดด แม่เอามันไปเลยนะ เราลูก ไปไป
กวนอย่าไปกวนอย่าไปกวน
อืม
ไปแล้ว ได้กินต้องกินเมื่อไหร่มาพี่น้องเอ้ยต้องเป็น เออเวลาเออ เวลาละ
อืม แซ่บคักพี่น้อง
ผมจะเป็นประสาทมือใดเนาะ ห่อนทวันนิดเอ้ย เผ็ดพอทนได้ขับมันห่อนนี่พอเลย อากาศห่อน
อืม ว้าย
รีบเขานะ
อุ้ย เผ็ดแบบแสบรอบปากเลย